สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวแกะกล่องนะครับ เครื่องล้างจาน สั่งมาจากตัว Shopee นะครับ ซึ่งถูกกว่าในห้างเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ไปดูมานะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นของแท้นะครับ จากคลังเลยครับของ Electrolux เลยนะครับ ก็ในห้างเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณหมื่น เกือบ12,000นะครับ ซื้อ Shopee ก็ประมาณ 8,300นะครับ แล้วก็มีส่วนลด ค่าส่งส่วนลดค่าอะไรพวกนู้นนี้นั่นนะครับ ก็เหลือ ลดมาได้อีกเยอะนะครับ ก็ ลองไปกดดูนะครับ ก็มีลิงก์ นะครับ มีลิงก์กดสั่งซื้อที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องเลยนะครับ โอเคครับ แกะกล่องเลยนะ แพ็คมาอย่างดีนะครับ มีสายรัด ตามมาตรฐานขนส่งสินค้าชิ้นใหญ่นะครับ ขนส่งที่มาส่งเนี่ยก็เป็นตู้ทึบเลยนะครับ เป็นตู้ทึบสูงนะครับ เพื่อให้สินค้าเนี่ยไม่เสียหายนะ กล่องออกมาสมบูรณ์นะครับ กล่องเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับ ขนส่งถือว่าดีนะครับ แต่เก็บเงินปลายทางอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายเลยเนี่ยจะเร็วนะครับ อันนี้ผมเลือกแบบจ่ายปลายทางนะครับ ก็เลย ช้านิดนึง เพราะว่าตอนที่สั่งเนี่ย ระบบจ่ายเงินมีปัญหานะครับของแอปธนาคารนะครับ แอปธนาคารปิดพอดี นะครับ เนี่ยแกะกล่องมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นขารอง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า แต่คิดว่าใช่ น่าจะเป็นขารองนะ โอเคครับ ก็มี อะไรของลังกระดาษนะ กันกระแทก หนาเลยแหละ มีโฟมอีกนะ มีโฟมอีกอ่ะ ดึงออกมา นี่ก็มี พลาสติกนะพลาสติกคลุมอ๋อไม่มีโฟมนะเป็นพลาสติกคลุม มีลังกระดาษนะ ตัวกระดาษเนี่ย ครอบไปทีนึงโอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ เนียบนะ ไม่มีอะไร นะเราก็เช็คก่อนนะว่าโอเคหรือเปล่า เช็คก่อนเช็คก่อน ก็ไม่มีรอยบุบอะไรเพราะว่าถ้าเรา มีรอยบุบหรือรอยเสียหายเนี่ยถ้าเราไม่โอเคเนี่ยเราขอกดคืนของคืนเงินได้นะครับ ภายใน15วัน นะครับแล้วก็ผมเคยคืนแล้วนะ ก็เคยคืนเนี่ย ส่งสินค้าไป3วันโอนเงินคืนมาเลยนะครับเร็วมาก โอเคนะเดี๋ยวผมจะยกมันออกมานะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ลองดูรอบๆแล้วนะครับไม่ต้องยกเครื่องออกมานะไม่ต้องยกเครื่องออกมา ให้ยกลังขึ้นมาได้เลยอ่ะยกลังขึ้นมา เป็นแบบนี้โคตรสบายเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้มาดูตัวเครื่อง ก็มีขนาด สูงไม่ก็ประมาณ เลยหัวเข่ามานิดนึงนะครับ ก็ ประมาณหัวเข่านะครับนิดนึง มาดูข้างในก่อนครับมาดูรอบๆก่อนแล้วกันก่อนดูข้างในก็ ดีนะครับไม่มีรอยเสียหายอะไรนะครับ ก็ไม่มีรอยบุบอะไรนะก็ดูรอบๆแหละ โอเคเดี๋ยวเสียเวลานะก็มาดูปุ่มนะ เปิดปิดโอเคเป็นแบบทัชสกรีนหมดเลยนะ เป็นแบบ ปุ่มเหมือนไมโครเวฟอะนะไม่นูนออกมานะ เป็นแบบ touch เลยนะเป็น soft touch เนี่ยไม่ใช่ hard touch ไม่มีปุ่มนูนออกมา คราวนี้เดี๋ยวเปิด เปิดให้หน่อย โอเคค่อยเปิดมาดูข้างในโอเคครับ พอมาดูข้างใน ก็ โอเคครับก็ใส่โฟมมาก่อนนะครับดึงออกทีละชิ้นนะ ดึงออกให้หน่อยตรงนี้ข้างบนโอเค ดึงออกทีละชิ้น คราวนี้ดึงออกมาก็ เหมือนเลย เหมือนที่ไปดูในห้างเลยครับเหมือนกันแหละ นะคราวนี้เป็น กลวยนะน่าจะเป็นท่อน้ำ แล้วก็จะมีสายท่อน้ำมาให้ ท่อน้ำมาให้ ดูข้างล่างบ้างนะดูข้างล่าง ข้างล่างก็ โอเคครับแพ็คมาแน่นนะครับ มีตัวกันกระแทกข้างในอยู่ โอเคผมว่าก็โอเคเลย นะรีวิวแกะกล่องมานะครับก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เหมือนซื้อบนห้างเลยก็ มันคงมาจากที่เดียวกันแหละ นะแต่แค่ อยู่บนห้างกับซื้อออนไลน์แค่นั้นเองนะครับเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสายนะ เป็นสาย น้ำนะน้ำใส่กับก๊อกน้ำ คราวนี้ไปดูตูดข้างหลังก่อน ตูดข้างหลังโอเคครับก็จะเป็นแบบนี้นะ น่าจะเป็นแผงความร้อนมั้ย นะตรงนี้ แล้วก็มี ที่ปล่อยน้ำนะใช่ไหมที่ปล่อยน้ำนะ อันนี้เป็นที่ปล่อยน้ำแล้วก็ ที่ใส่น้ำนะตรงนี้นะที่ใส่น้ำ ต่อกับท่อ แล้วก็มีปลั๊กนะปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเป็นแบบ สองขานะครับเป็นแบบสองขาโอเค ก่อนนี้ก็จบแล้วนะก็รีวิวแกะกล่องนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อเนี่ยผมก็ แปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับที่ล่างคลิปนะครับ ถูกกว่าในห้างพอสมควรเลยนะครับเซฟเงินได้เยอะเลย แล้วก็เครื่องเนี่ยมาเนี่ยเราสามารถเรียกช่างของ Electrolux ที่อยู่ในจังหวัดของท่านเนี่ย มาติดตั้งให้ได้ฟรีด้วยนะครับ เราไม่ต้องติดตั้งเองก็ได้นะ เราสามารถโทรหาช่าง ของ Electrolux ที่อยู่ในจังหวัดของท่านเนี่ยที่เป็นศูนย์บริการเนี่ย โทรให้เขามาติดตั้งให้ที่บ้านได้เลยนะ เหมือนในห้างเป๊ะเลย ติดตั้งฟรีด้วยนะครับ เหมือนในห้างเป๊ะเลย ก็ จบรีวิวแกะกล่องเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย จะมารีวิวการใช้งานนะครับ